ได้ล่างอยู่
ย้ำเข้าไป
น่าจะ
ย้ำเข้าไป เก็บเลือดแย่งเก็บเลือดแย่งเก็บเลือดแล้วยิงแย่งเก็บเลือด
ยอดระดับ
วาย วายเออ
วันเดอร์มาแล้ว
สี่วิสี่วิสี่วิ โอเคพร้อมโอ้ยสวยแล้วเราชั้นแรงชั้นแรงแบบไม่รู้ตัวโดนไปอีกครับรอดยากจังหวะนี้มาช่วยแล้วสวยครับเก็บหมดเก็บหมด
เอาละครับ เรามาพบกับ
ครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที
ช่อง TN888 ครับ เหมือนเดิม ตอนนี้ผมรับหน้าที่เป็น
แต่เสียงกระตุก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่รู้จะมันหรือเปล่าเราไปรับชมกันเลยครับ
ไปครับไปเลยครับผม
มันไม่มันตั้งแต่
ทำไม
เสียงคุณกระตุกแล้ว
เสียงกระตุกตลอดเลยเวลาคุณเปิดคลิปเนี่ยเป็นไรวะ
อืม
เออตลอดเลยเป็นไงไม่รู้เนาะ แปลกแปลก
อืม มันเอาป่าวะ
ไปครับ ไปรับชมครับไปไม่กาเวทแล้วไป ยิงไปที่มังกรเลยก็โดนด้วยโดนด้วย
กูกับตายตีมาด้วย
โอ้โห โอ้โห
กูอุตส่าห์เข้าไปแท้งแหละ
อย่านะมารัดไม่นะมารัดเก็บเลือด เอื้อเอื้อ
เฮ้ยมีมา
อ้าลบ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 สวย นึกว่ากูมองแล้วไอ้เหี้ย นึกว่าตายซะแล้ว มีบังไฟนะ
เอา ว่า
แต่เห็นตัวแล้วยิงให้แต่เห็นตัวแล้วยิงให้
ยิงไง
ปัง ตั้ม
อือหือเต็มหน้าเต็มหน้า
เต็ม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 ยิงฟรีนะจังหวะเนี้ย
โอ้
โอ้ตายเลยตายแล้วมันโดดทันครับ
โหพี่ปักเองปัก
เสียดายจัด เสียดายจัด
อุ้ย แอนตีไม่โดนด้วย
เลือด แม่เลือดอันน้อยนิดของมัน
เอา
นาอยู่อายุซะเหลือเกิน ไปเดี๋ยวช่วยยิง
เอายัง
เอายิงแล้วเอาโซนยิงแล้วเอา ว้าวแล้วว่าจ้าน่ะ ยิงให้ยิงให้ครับผมไม่ได้คิวครับ
เอาอ่ะ เฮ้ยไหนวะ
ใครมาไหมมีใครมาไหมเอาป้อมก่อน
ป่า
ตีสักทีนะปุ๊บปุ๊บ
อีเวเลสเอไม่ใช่อีวันเดอร์ป่า
เดินเอ้าเจอวันเดินกลางทางว่ะ ไปรับทันไหมเนี่ย
มา
มาแล้วมาแล้วจะถึงแล้วจะถึงยังวะยังไม่ถึงวะยังไม่ถึง แล้วมีอันตีให้ วายบิ๊กซี่เอ้ยเอาเซ็กซี่แล้วกัน นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่
แล้ว
ฉันเติมฉันเติม
แน่ครึ่งหลอดไป
โดนตาย
ฉันเติม
วาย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 อ้าวอลิสตายดีกว่า
อืม ก็เมื่อกี้เองโดนเขาสตันอย่างนั้นน่ะ
ถอยแล้วนะไม่เอานะมารอไม่เอานะจ๊ะ
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่
โอ้กลางอย่างเยอะยังไม่มีอันติว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเข้าไปทำไมเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ยเอ้า
ที่ปิกเลย
เฮ้ยได้ว่ะ
มาตายแทน
ปล่อยนั่นเองนะ
มีคนมาตายแทนว่ะ
มันจะได้ไหม กูตีให้มันเฉย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าวอันติวืดแล้ว
ยิงถึงด้วยเหรอเนี่ย
ทั้งเอฟเล่นทั้งอันพูด
พี่ปักเล่นสายอะไรอะ damage ปะ หรือ slow มีบังไฟครับ
HP ไม่
โอเค slow
skill ultimate
กลางมากลางมาแล้ว
ลองมารัดป่ะแล้วยิงให้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเก็บไว้
โอ้ยสวย เดี๋ยว เอามันตายเอามันไม่พอป่ะไม่รู้ไม่น่าจะพอ
เอาเม็ดเอาเม็ด
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอน
ได้ล่างอยู่
ย้ำเข้าไป
น่าจะ
ย้ำเข้าไป เก็บเลือดแย่งเก็บเลือดแย่งเก็บเลือดแล้วยิงแย่งเก็บเลือด
โดนดัก
วาย วายเออ
วันเดอร์มาแล้ว
ตายเลยครับพี่น้อง
มันอันตีไปแล้วนะ
10 วิ
รอดาป่ะน็อตน็อตรอดา
ก่อนก่อน
มาสลับ
เออลงล่างได้เลยนะ
โอเคโอเค เอ็ม2 วิกูมีตีไว้เพื่อน ขอให้โดนเอยขอให้โดนขอให้โดนขอให้โดนคลิกสิ
เอา
หยุดวิ่งหนี
ตั้ม โดนมาลอนว่ะเชี่ยโคตรเฮี้ยเลย
โดนมาลอสโดนมาลอส
ล้างด้วยสวยด้วย
ล่างอาจจะแตกนะครับล่างอ่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับต้องเดินอ้อมแตกจริง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แตกเบย
ด้วยเลยเหรอ
จะเข้าไปตายไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลัวกูหน่อยดิกลัวกูหน่อยกลัวกูหน่อย
ยอน ยอน
โอ้ยมา 5 3 2 1 เอายก
มันจะไหลมามันจะไหลมา ได้ยอนไหม โอ้ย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 
ได้แต่เสียสองว่ะ
โอ้ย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 
เสียป้อม
แล้วมึงไปตายได้ยังไงวะ
โอ้ยังไงกันครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
กิวเวอร์ไม่ย้อน
ยังเป็นแรงอ่ะ
โจมตี
คนที่แหยมกับข้าลงไปนอน
ป่าครับได้เวลาป่าครับจังหวะนี้
เออวันเดอร์มันชักจะแรงเกินไปละ
อืม
มันเราดักป่าวะ ขอแดงอ่ะเออเอากลางกันดีกว่า
น่าเบื่อไม่มีใคร
เงี้ยวตั้ม
เว้ยโดนเต็มโดนเต็มเต็มี
แต่ป้อมไม่ต เขาเซ็ง
โจมตี
เฮ้ยเพื่อนนำแล้วเอาเร็ว โอ้โหกูฟิกเกอร์ทำไมครับเนี่ย
เออ ไม่ขัดแล้วปะ
เสียดาย อะไรนะ
ไม่ขัดว่ามาหลอดอะไรเนี่ย
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ไม่ขัดแล้วปรับนานแล้วเนี่ย
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
เดี๋ยวไปดูล่างเดี๋ยวไปดูล่างเอง
ที่โดนให้กลาง
ไปล่างก่อนนะจ๊ะเราไปล่างก่อนนะจ๊ะไม่เล่นแล้วเล่นกันเลย ชั้นล่างเอง ยังไม่แรงขอฟาร์มก่อน
ฉันบนยาวฉัน
มาลอนเอาแดงอ่ะว่าไงเพื่อน
เอาเองของตัว
ยอนไอยอนอยู่บน
กราบล่ะ
ตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
ไปแล้วเนาะ พลังจงมา โผล่กลางว่ะเฮ้ยดาวสนว่ะ
มัน อยู่บน
เอาละยิงไปแล้วตั้ม สวยสวยหนึ่งสวยหนึ่ง สวยสองสวยสอง ยิงฟรีครับจังหวะนี้
ดาร์กเกิดแล้วว่ะ
ดักหน้าสนหน้าดักอ่ะ
Super creep ถูกส่งออก
ไอ้ฟอร์เรนยังไม่โผล่มาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวไปกันบน
แยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้า
วันเดิมมา
ขอเกาะหน่อยครับขอเกาะหน่อยครับ โอเคแทงหน่อย
นี่ไง
ว่าไงครับไต
จะสู้ไม่ไหวอะดิ
ไหวไหมมาหลอดนะนั่นน่ะ
อันนี้
เอ้ยไม่ใช่มาหลอดนี่หว่า
ติดสตัน
5 วิมีสิครับ5 วิครับ
บนแตกนะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่น่าแตกมั้ง
ปล่อยเซอร์
บังไฟ
กลางมันเข้าแล้วนะ
โดนไหมโดนไหม
โดนย้อนโดนย้อน
โดนไหม ตั้ม
อืม
เอาได้ปะน่ะอลิสอลิส
ลิสสุดเขาลิส
ได้ไปไม่พอได้ไปไม่พอ
ถอย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จงภูมิใจในตัวเราเหล่า
อะไรอะไรมาหลอดอะไรเดี๋ยวก็โผล่ก็ให้
เกิดแล้ว
แต่มีเตียตาย
ไหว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 
กี้เสียดาย
เฮ้ยมันเข้ากลางก่อนน็อต
เอาวะเอาวะจะเอาวะ
ด้วย
ให้มันให้
ไปล่างก็ได้
เฮ้ยคลิกซี่คลิกซี่อ่ะไม่เอาคลิกซี่ มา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 เมียนติเมียนติเมียนติ
เอาตัวนี้แหละ
เงี้ยวปั๊ม
เรียก
มาช่วยยิงแล้วครับมาช่วยยิงแล้วครับ ไม่มีอัพแดงสโลหน่อยสโลหน่อยเร็ว คลิกซี่ยังอยู่คลิกซี่อยู่มีโดดเปล่ามีโดดเปล่า
มีตรงนี้มีตรงนี้อีกตัวมีตรงนี้อีกตัว
มีตัว
มันฟิกเกอร์ไปแล้ว
เอ้ยเอามังกรแล้วกันปะ
เอามังกรมาเอามังกร
ไป
มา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 
แดง
เอาไอ้ไต10 วิเมียติครับ มาเห็นหมดเลย สวยย้อนตาย
ก่อน เราได้ดาร์กมาดีกว่า
โอ้ยกูหลุดไปไหนโอ้ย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 ค้างค้าง โอ้โหนานจัด โอ้โหนานเกิน
นี่
คนเดินเป็นแรง
เพื่อนตายเพียงแล้วเรา ได้
มันเดิมแรงเก่าว่าเกินนอกมาเดินเนี่ยนะ
ก่อน
อันติพร้อมใจพร้อมทำได้ไหม
ดาเมจอะ เฮ้ยมันออกดาเมจเราไหวอยู่
ปิ้ว
มั่วไอ้เหี้ย
ฮึบ ก็มัวต้องร้องอ่ะก็ร้องดู
ว่าเพื่อนทำไมวะน่ะ
ว่าเขามั่วนิสัย
ยิงมันนะ ขอโทษครับ
เออ
ไม่ต้อง
โทษครับแชท
ว่าเพื่อนไหมวะ
สกับเซตอะ
เปล่า
ระวังอ่ะมาโดน
แต่บอล
ไกลนะหายหมดเลย
ยอมเพื่อน
ยอนก็หายยอนรวยป่ะวะ ยอน6,200
จงภูมิใจในตัวเรา
เออฉัน6,300
ฉันรวยกว่า
คุณ7,000แล้วคุณอะ
ฉันรวยกว่า ฉันมาโดนฉันยิงไม่ให้ได้นะถ้าโดนนะ ถ้าโดนก็งามไส้นะ
มันแม่งานตั้ง
แค่
ตั้ม โบ๊ะไม่โดนว่ะเสียดายจัดเลย ตามทันเปล่า
กลางสี่
การตี
โอ้โหรับเพื่อนมันมาแน่รับเพื่อนมันมาแน่
ระวังตรงนี้นะมันไปเติม
ทาง
ไม่มาเว้ย
เกิด
ทีเดียวทีเดียว ฟิกเกอร์เลยแล้วกันเสียดาย เอาดิเอาดิยิงฟรีครับยิงฟรีอยู่ริมริมยิงฟรีอยู่ริมริม
พิกซี่ไปแล้วพิกซี่ไปแล้ว
ยิงฟรีอยู่ริมริมยิงฟรีอยู่ริมริม ว้าว้าว้า มาเลยพิกซี่ครับพิกซี่ มาโดนเร็วมาโดนแทงเลยแทงเลยเออเร็วโดนมาโดนมี2 วิ2 วิมีตี2 วิ2 วิ
โอ้โห
ตาม
โดน
ตามโดนโดนโดนเร็วเร็วเร็วสวยครับ คนมันโหด
สุดยอดสุดยอด
คนมันโหดช่วยไม่ได้ครับเอาปั๊มต่อครับจังหวะนี้ รวย บอกเลยว่ารวย มันตายหมด ฟิ ฟินเอาปอมแบบฟินฟิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนเล่นเว้ย
เฮ้ยเอาฟ้าเปล่า
เอาเลยมันโดนเอาเลย
ไม่มีนี่หว่ามีแต่ดาร์ก
ให้
มี
ให้ล้มเราให้ล้มแล้วอ่ะ
สเลเยอร์
อ๋อมันเอาไปแล้วเอาดังมันล่ะ
เอาได้
มา ใครมาผมยิงใส่เลยนะครับ จังหวะนี้ แรงแล้วแรงแล้วกาหาแล้ว เอาไหม่
เฮ้ยเปิดให้
แต่ไปบทนะ
ล่าพร้อมนะเอ็ม
เปิดให้น็อต
เปิดให้กูเปิดให้เปล่า
ยิงเลย จะตายแล้วยิง
ต้ม ยิงมัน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 อย่าให้มันเกิด
ย้อน
ไอเอ็มอย่าตายไอ้ไต
ย้อนหลุดกู
รอดว่ะ เอ็มช่วยด้วยเอ็มมันเลื้อยไปแล้วเอ็ม มาเพื่อนกูมาดิมา
มาหลอดติดอันติดไปแล้ว
หลัก
ดิมาดิสัตว์8 วิเมตรครับ พี่ปักมีไหมพี่ปักมีไหม4 วิ4 วิ4 วิ โอเคพร้อมโอ้ยสวยแล้วเราเอาฉันแรงแบบไม่รู้ตัวโดนไปอีกครับรอดยากจังหวะนี้มาช่วยแล้วสวยครับเก็บหมดเก็บหมด อย่าให้เหลืออย่าให้เหลือ
สอง
มาว่าตอนนี้ติงน็อตเข้ามาว่า มาแล้วครับ เคลียร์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  จบเลยเหรอเร็วจัดอะ เร็วจัดอะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยจอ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 ยซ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 อย
ฆ่าแน่เพื่อ
สามทาง
โดนชัดดาว
เอาเกินเอาเกิน หยุดไม่อยู
ฝั่งนู้นก็ตายกั่น
หยุดฉันไม่อยู่
ฝั่งนู้นสกอร์เขา 1-1-1เลยเว้ย
ไหนดูสิ เลขหนึ่งจะเยอะๆหน่อยเนาะ
<laughs> แต่
เลขหนึ่งเกี้ยงอะ
อีก
โอ้
น้องดักเด้อน้องกูดักเด้อ
เออ
มัน
กูยิงบังไฟให้เอาเปล่าเดี๋ยวดูมันเร็วมาเก็บดอกนี้แหละ
ตายแต่ตายตาย
ยันไม่ตายเนี่ยแต่ได้จัดอุ้ย
ยอนพิพิธภัณฑ์ที่สัตว์ยอนพิพิธภัณฑ์
อุ้ย บางไงกูอยู่หน้าไหมา ไม่ดูเลือดนี่วะ หลอดเฉยเหลือหนึ่ง
ไม่ตาย
ดาร์ก50 วิครับ
ฉันชอบสกอร์ฝั่งนู้นสุดละ
เอาแครี่แทงให้
<laughs> เหล็กหนึ่งหมดเลยอะตะกอมันอะ
ก็ไม่รู้เมื่อกี้จะดักแครี่อะเมื่อกี้
ก็อยากเท่
สนใจบนปะล่ะฉันยิงไปให้ อาจจะโดนนะฉันแม่นอยู่ มันเยอะนะน่ะใจเย็นนะ เล่นล่างก่อน
มันอยู่บนเกือบหมดอะ
ทำไมฉันมายืนคนเดียวเนี่ย ทำไมฉันมายืนคนเดียว
อ่า
น่ากระโดดเข้าไป
นอน
จะเล่นหลัง
นอน
รอดาร์กนี่แหละ ฟ้าว่ะให้ลิสให้ลิสให้ลิส
รอฟ้า เอาย้อนเอาไอ้นี่เอาคิวเลยฟอเรนนี่
ปั๊ม เอาเลยไม่โดนก็เอา skill 2ไล่ยิงเลยครับโอ้โหโหดจัด
มันอยู่บนกันเกลี้ยงเลย
ดัก ดักเกิดดักเกิด
ตอนนี้ไม่ได้ยอตัวเองนะครับแต่โหดจริงๆครับจังหวะนี้
ดักก่อน
เอาดาร์กมาละ
นอนนอน
น่ะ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 ลอยน่ะอยู่คนเดียวน่ะ น่ะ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 
น็อต
อะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อนกำลังเล่นอยู่
โอ้ยเสียฟิกเกอร์ไป
ไปเอาดังนะเอาดังนะเอาดังนะทุกคน ไต่
ฉันไปฉันไปฉันไป
ออกแทงเหรอ
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิวด้าเลยนอนได้
มาแล้วเพื่อน เอาแล้วเพื่อนโดนแล้ว
ฉันไม่เป็น
โบ๊ะ
ยังมีใครช่วยนะ
ไม่โดนว่ะเอาดังอยู่ เอาดังอยู่ถอยเลยจังหวะนี้
เข้ามาตายแท้ๆวันเดอร์
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไงต่อมาโดนไหวเปล่าฉันไหวนะ
ฉันก็ไหว
ดูได้อยู่
ฉันเอาหลังให้มาโดน
แต่มัน เข้า
โดดมาสิมาหลอดจ๋า
มันไม่เข้า
เดี๋ยวกูไปปล่อยดาร์กก่อนน็อต
ปล่อยบนนะ
เออ
ภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
มีอันติแล้ว
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เล่นบนนะเล่นบนนะ เฮ้ย คลิปบนบานว่ะ
เดี๋ยวโดน น็อตเคลียร์คลิปเลย
เคลียร์บนก่อนเคลียร์บนก่อน อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะรอเพื่อนก่อนก็ได้รอเพื่อนก่อนก็ได้
แปลงร่างแล้ว อุ้ย
เดี๋ยวมันโดนตาย
ไปแล้ว
เฮ้ยกูยังไม่ครบเลย
โอ้ เงินกูเยอะจัดเลยอ่ะ เอามา
ไปไปไป
เอาตั้งไง
ไปเอาตีนไป
อ๋อให้ กูรอเหรอโอเค มาแล้วเพื่อนรวมพล
รวมตัว
แตกแล้วเนี่ยเอ้า
น่าโดนจัด
กำลังไปช่วย
มียิงครับมียิงครับมา ปังไฟปู้ คุณ skill 2มาแล้วเดี๋ยวกูมาเราตายหนึ่งมาเราตายหนึ่งโดดไม่ทันหรอกครับ คนมันตีไวเกินเบอร์
ตุยก่อนตุยก่อน
ใครไปโดนมันอ่ะเอาโดนไปคนเดียวเลยเหรอ
เอ้า
<laughs> อะไรออกมาน้อง
โดนป้อมยิง
ออกมานี่ออกมาให้ตีซะดีๆเกิน
มัน
โดนป้อมยิงตาย
ขนาดโดนัทยังมีรู
แล้วยูทำไมไม่มีใคร
เย็ด โอเคครับผมทุกคนชอบกันไหมครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายลาไปก่อน